แต่งกายคล้ายกับทหารในที่เกิดเหตุ จึงมีผู้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าผู้ร่วมก่อเหตุเป็นทหาร แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้น บุคคลดังกล่าวไม่ใช่ทหารนะครับ แต่ว่าแต่งกายเลียนแบบเท่านั้น เพราะว่าเสื้อลายพรางคล้ายๆกับทหารนะครับ หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณสิริพร ปลักกวงศ์ ณ อยุธยา
ชายที่สวมเสื้อลายพรางหรือลายทหารที่อยู่ในเหตุการณ์ปะทะระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนให้มีการเลือกตั้งกับกลุ่มกปส.ใกล้วัดศรีเอี่ยมย่านบางนานี้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นทหารและมีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างความรุนแรงจนทำให้นายสุทินทราทินแกนนำกลุ่มกปท.เสียชีวิตและมีผู้บาดเจ็บอีกหลายรายการนำเสื้อลายทหารมาสวมใส่เช่นนี้ทำให้เป็นที่จับตามองว่าชายคนนี้เป็นทหารจริงหรือไม่เพราะเสื้อลักษณะนี้หาซื้อได้ง่ายตามแผงการค้าทั่วไปพลตรีสุรชาติจิตแจ้งหัวหน้าประชาสัมพันธ์กระทรวงกลาโหมระบุว่าการตรวจสอบว่าชายในภาพเหตุการณ์วัดศรีเอี่ยมนั้นเป็นทหารหรือไม่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะการนำเสื้อทหารมาใส่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทหารเสมอไปนอกจากนี้ยังเชื่อว่าชายดังกล่าวไม่ใช่ทหาร
ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยนะฮะมันก็ ใส่ร้ายกัน ในขณะที่มุ่งโจมตีเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อฝ่ายตัวเองแค่นั้นเอง ซึ่งถ้า พิจารณาดีๆเนี่ยก็จะ คิดได้ผมว่าเรื่องกรณีนี้ที่แบบว่าพอเห็นใครแต่ง เสื้อผ้าของทหารแล้วจะต้องเป็นทหารเนี่ยอย่าไปเชื่อเลยครับมันเป็นไปไม่ได้ก็คือ จะให้เชื่อได้ว่าเป็นทหารต้องแต่งเครื่องแบบทหารจริงๆเนี่ยทั้งชุดที่มันถูกต้อง อันเนี้ย อย่างน่าเชื่อถือหน่อยว่าเป็นทหาร คนเราเนี่ยจะทำเรื่องที่ไม่ดี จะต้องปกปิดไม่มีใครมา ทำเรื่องไม่ดีแล้วก็เปิดเผยให้รู้ว่าตัวเองเนี่ย เป็นใครมันมันผิดธรรมชาติอยู่แล้วงั้น
นี่เป็นแหล่งขายเสื้อผ้าลายทหารที่มีผู้นิยมสวมใส่มาซื้อจำนวนมาก โดยผู้ค้าบอกว่าลูกค้าที่ชอบซื้อเสื้อทหารไปสวมใส่ มีทั้งผู้เป็นทหารและประชาชนทั่วไป เพราะตลาดหลังกระทรวงกลาโหมแห่งนี้หาซื้อได้ง่าย เช่นเดียวกับตลาดนัดย่านห้วยขวาง ที่ขายเสื้อลายทหารมือสองก็มีผู้นิยมมาซื้อไปสวมใส่ด้วยเช่นกัน
ก็เป็นพวกราษฎรธรรมดานี่แหละซื้อไปขายต่างจังหวัดนี่
อืม ก็คือคนทั่วไปก็ใส่ได้
ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
ด้วย
ได้ได้อย่างน้องนี่ก็ซื้อใส่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ราคาแพงไหมคะ
ไม่แพงจ้ะ
อืม
กำไรสิบบาทยี่สิบบาทก็เอาละพออยู่ได้อย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเราจะปักเป็นพวกไอ้ของพวกรปภของอปพล ค่ะแล้วก็ของพวกรดไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ย เน้นจริงๆของเรามันรปภเยอะ
ในสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองและมีการก่อเหตุความรุนแรงจากผู้ไม่หวังดีแต่งกายเลียนแบบทหารและตำรวจจึงกลายเป็นสิ่งที่ล่อแหลมที่ต้องการสร้างสถานการณ์ใช้เสื้อผ้าในชุดเครื่องแบบเหล่านี้ในการอำพรางตัวเองเช่นเดียวกับเหตุการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมขโมยชุดตำรวจมาใส่ขณะบุกเข้าไปภายในกระทรวงแรงงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาสิริพร ปลักวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus